ฟันธงให้แล้วนะครับงวด สิบหก พฤษภาคมนะครับงวดหน้าจะถึงนี้นะครับสองตัวล่างรัฐบาลนะครับปักหลักสิบนะครับ หยิบลอตเตอรี่ให้ติดเลขสี่เลขหกเลขแปดเอาไว้นะครับภายในสามตัวนี้นะครับปักหลักสิบนะครับหลักสิบ สองตัวล่างเลขสี่เลขหกเลขแปดเอาไว้นะครับ ครับก็สวัสดีนะครับคอหวยทุกท่านนะครับที่ดูที่ติดตามกันในขณะนี้นะครับ พบกันเหมือนเดิมนะครับเรียนรู้หลักการคำนวณสดสูตรหวยรัฐบาลนะครับแต่ละงวดผมก็จะมีข้อมูลนะครับเป็นแนวทางสำหรับคนที่ว่าชอบคิดชอบคำนวณหรือว่าชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะครับลองพิจารณาดูนะครับ อย่างงวดที่ผ่านมานะครับผมก็ได้ไปหยิบลอตเตอรี่นะครับสามสองตัวล่างรัฐบาลนะครับก็คือได้หนึ่งเจ็ดนะครับ หนึ่งเจ็ดนะครับเจ็ดหนึ่งนะครับก็คือได้มานิดหน่อยนะครับได้มาหกใบนะครับ หวยชุดนะครับชุดละสามใบนะครับ ก็ได้หนึ่งเจ็ดมานะครับหกใบนะครับก็คือได้ หนึ่งเจ็ดมานิดหนึ่งนะครับงวดที่ผ่านมานะครับอันนี้ก็คือยังใช้สูตรเก่าสูตรเดิมนะครับเดี๋ยวเราจะไปศึกษาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ ดูวิธีคิด หลักสิบนะครับหลักสิบสองตัวล่างนะครับ เดี๋ยวผมทำงวดหน้าให้ดูนะครับเตรียมกระดาษปากกาจดไว้เลยนะครับแล้วไปหยิบลอตเตอรี่เผื่อถูกรางวัลกันนะครับเผื่อมีโชคมีลาภกันนะครับ เหมือนเดิมนะครับตำแหน่งที่จะมาวางตรงกลางให้ใช้หลักร้อยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับอันนี้คือรางวัลที่หนึ่งนะครับสองตัวล่างสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง สามตัวหน้าครั้งที่สองนะครับสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่ง สามตัวท้ายครั้งที่สองต้องเรียงให้ถูกต้องนะครับต้องเรียงให้ถูกต้องนะครับ ใช้หลักร้อยนะครับสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งเป็นเลขอะไรก็ช่างดึงมาวางตรงกลางนะครับต่อไปให้ใช้ หลักร้อยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งบวกข้างหลังนะครับ อย่างงวดที่ผ่านมานะครับ หลักการคำนวณนะครับแต่ละงวดกองสลากตักลูกปิงปองออกมานะครับตัวเลขแต่ละงวดจะเปลี่ยนแปลงไปอยู่แล้วนะครับแต่ตำแหน่งที่เราใช้คำนวณเราจะใช้ตำแหน่งเดิมๆนะครับอย่างงวดที่แล้ว อย่างงวดที่แล้วนะครับเป็นเลขห้านะครับดึงมาวางตรงกลางนะครับบวกหน้าบวกหลังแล้วก็ตัวบวกข้างหลังก็คือใช้ตำแหน่งเดิมๆนี่แหละหลักร้อยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งดึงมาบวกข้างหลังนะครับอันนี้เช่นกันนะครับ วางตรงกลางแล้วก็บวกข้างหลังนะครับส่วนตำแหน่งตัวหน้านี้นะครับผมใช้หลักพันของรางวัลที่หนึ่งนะครับ อย่างงวดที่แล้วหลักพันเป็นเลขเจ็ดนะครับบวกด้วยหลักสิบสองตัวล่างนะครับเป็นเลขเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่ก็คือสี่ดึงสี่มาวางนะครับอันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ สามบวกเก้าได้สิบสองก็คือสองดึงสองมาวางนะครับใช้สองตำแหน่งนี้บวกกันนะครับ สองบวกหนึ่งได้สามนะครับหนึ่งบวกหนึ่งได้สองนะครับสามบวกสองได้ห้านะครับพอได้ห้าผมใช้เดินแต้มเพิ่มทีละสองแต้มนะครับห้าเพิ่มสองได้เจ็ด เจ็ดเพิ่มสองได้เก้านะครับจะได้เด่นสามตัวมาตัวนะครับมีห้ามีเจ็ดมีเก้าความน่าจะเป็นน่าจะมาในตำแหน่ง หลักสิบ สองตัวล่างรัฐบาลนะครับในงวดต่อไปนะครับ มาดูวิธีคิดหลักหน่วยนะครับ ตำแหน่งแรกนะครับให้ใช้หลักสิบนะครับสองตัวล่างดึงมาวางตรงกลางนะครับอย่างงวดที่ผ่านมานะครับ หลักสิบเป็นเลขเจ็ดดึงมาวางตรงกลางนะครับ ตัวบวกข้างหลังก็คือหลักหน่วยสองตัวล่างเป็นเลขแปดดึงมาบวกข้างหลังนะครับอันนี้เหมือนกันนะครับหลักหน่วยเป็นเลขศูนย์ดึงมาบวกข้างหลังนะครับตัวบวกข้างหน้าเป็นกุญแจสำคัญผมปิดเอาไว้นิดหนึ่งนะครับก็คือจะมีบุคคลบางกลุ่มนะครับเอาข้อมูลตรงนี้ไปซีล็อกก๊อปปี้ผมไม่แนะนำสอบถามกับผมโดยตรงนะครับอยากเรียนรู้ที่มาตำแหน่งลึกลับตรงนี้นะครับก็คือทักทางไลน์ได้เลยนะครับ อย่างงวดนี้ได้เลขหนึ่งนะครับ หนึ่งบวกเก้าได้สิบก็คือศูนย์นะครับเก้าบวกศูนย์ได้เก้านะครับศูนย์บวกเก้าได้เก้าจะได้เด่นตัวเดียวนะครับก็คือเก้านะครับไปเด่นไปลอยได้เลยนะครับจับคู่เล่นแล้วนะครับหลักหน่วยได้เก้า ตั้งสามตัวเลยนะครับเลขเก้า ต่อไปหลักสิบนะครับ ได้ห้าเจ็ดเก้านะครับ ห้า เจ็ด เก้านะครับจะได้สามชุดทุกงวดนะครับสามเบอร์ทุกงวดห้าเก้าเจ็ดเก้าเก้าเก้านะครับคำนวณวันที่หนึ่งเมษายนนะครับไปออกงวดต่อไปสิบหกเมษายนนะครับต้อนรับปีใหม่ไทยนะครับ เจ็ดเก้านะครับมาเจ็ดเก้านะครับ เจ็ดเก้ามาในชุดที่สองนะครับเอามาดูงวดที่ผ่านมานะครับหนึ่งเจ็ดนะครับมาได้ยังไงนะครับผมก็ได้ไปหยิบลอตเตอรี่มานะครับหนึ่งเจ็ดนะครับ สามชุดนะหวยชุดนะครับก็คือชุดละสามใบนะครับแล้วก็เจ็ดหนึ่งนะครับก็ไปหยิบลอตเตอรี่มานะครับก็มีโชคมีลาภนิดหน่อยนะครับหนึ่งเจ็ดนะครับหนึ่งเจ็ดนะครับ ตำแหน่งหลักร้อยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับดึงมาวางตรงกลางแล้วก็ดึงมาวางบวกข้างหลังนะครับเลขศูนย์มาได้ยังไงนะครับก็คือผมใช้หลักพันของรางวัลที่หนึ่งดึงมาบวกกับหลักสิบสองตัวล่างนะครับสามบวกเจ็ดได้สิบก็คือศูนย์นะครับดึงศูนย์มาวางนะครับศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ดนะครับเจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่ก็คือสี่นะครับเจ็ดบวกสี่ได้สิบเอ็ดก็คือหนึ่งนะครับพอได้หนึ่งเพิ่มสองแต้มเป็นสาม สามเพิ่มสองเป็นห้านะครับจะได้เด่นสามตัวมาตัวมีหนึ่งมีสามมีห้านะครับ มาดูวิธีคิดหลักหน่วยตัวเดียวมาตัวเดียวนะครับไปเด่นไปลอยได้เลยนะครับ หลักสิบสองตัวล่างดึงมาวางนะครับหลักหน่วยสองตัวล่างดึงมาวางนะครับเลขสี่มาได้ยังไงนะครับก็คือผมใช้จากรางวัลใหญ่ๆนี่แหละใช้อยู่สามตำแหน่งบวกกันนะครับอย่างวันนี้บวกกันแล้วได้สี่นะครับสี่บวกเจ็ดได้สิบเอ็ดก็คือหนึ่งนะครับเจ็ดบวกเก้าได้สิบหกก็คือหก หนึ่งบวกหกได้เจ็ดนะครับฟันธงไปที่เลขเจ็ดตัวเดียวปักหลักหน่วยนะครับจับคู่เล่นแล้วนะครับหลักหน่วยได้เจ็ดตัวเดียวนะครับ ส่วนหลักสิบนะครับ มีหนึ่งมีสามมีห้านะครับ หนึ่ง สาม ห้านะครับหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดห้าเจ็ดนะครับหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดห้าเจ็ดนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับจับคู่แล้วจะได้สามชุดนะครับหนึ่งเจ็ด สามเจ็ด ห้าเจ็ดนะครับงวดที่แล้วนะครับหนึ่งเจ็ด สามเจ็ด ห้าเจ็ดนะครับ คำนวณวันที่สิบหกไปออกงวดต่อไปนะครับสองพฤษภาคมนะครับกองสลากตักลูกปิงปองออกมานะครับหนึ่งเจ็ดนะครับมาหนึ่งเจ็ดนะครับ ชุดแรกเลยนะครับหนึ่งเจ็ดนะครับผมก็ไปหยิบลอตเตอรี่นะครับได้หนึ่งเจ็ดนะครับได้หนึ่งเจ็ดนะครับแล้วก็อันนี้ก็สามใบเหมือนกันนะครับหนึ่งเจ็ดนะครับ เจ็ดหนึ่งก็ได้กันนิดหนึ่งนะครับเจ็ดหนึ่งครับก็คือ หวยออกหนึ่งเจ็ดนะครับ อ่ะมาดูงวดหน้าแล้วกันนะครับที่ผมฟันธงนะครับมีสี่มีหกมีแปดนะครับสิบหกพฤษภาคมนะครับปักหลักสิบล่างนะครับหยิบลอตเตอรี่ให้ติดเลขสี่เลขหกเลขแปดเอาไว้นะครับ หลักร้อยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งดึงมาวางนะครับแล้วก็ดึงมาบวกข้างหลังนะครับตัวบวกข้างหน้าก็คือให้ใช้หลักพันของรางวัลที่หนึ่งดึงมาบวกกับหลักสิบสองตัวล่างนะครับศูนย์บวกหนึ่งก็จะได้หนึ่งนะครับ ร้อยมาลัยนะครับหนึ่งบวกหนึ่งได้สองนะครับหนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกสองได้สี่เพิ่มสองเป็นหก หกเพิ่มสองเป็นแปดนะครับฟันธงนะครับมีสี่มีหกมีแปดนะครับปักหลักสิบนะครับงวดสิบหกพฤษภาคมงวดหน้าจะถึงนี้นะครับหยิบลอตเตอรี่นะครับ ให้ติดเลขสี่เลขหกเลขแปดเอาไว้นะครับปักหลักสิบ สองตัวล่างรัฐบาลนะครับคือตำแหน่งตรงนี้นะครับหลักสิบ สองตัวล่างนะครับแต่บางครั้งอาจจะเคลื่อนไปอยู่หลักหน่วยนะครับก็คือให้ติดเลขสี่เลขหกเลขแปดเอาไว้นะครับภายในสองหลักนี้นะครับแต่ผมเจาะจงไปที่หลักสิบนะครับอันนี้เป็นสูตรปักหลักนะครับส่วนหลักหน่วยนะครับเพียงเรารู้ที่มาตำแหน่งเลขลับตรงนี้นะครับ ผมใช้จากรางวัลใหญ่ๆนี่แหละใช้อยู่สามตำแหน่งนะครับมีที่มาแน่นอนนะครับใช้ตรงไหนบวกกันบ้างนะครับบวกกันได้ผลลัพธ์เอามาวางแค่นั้นเองนะครับแล้วก็บวกร้อยมาลัยลงมาได้เด่นตัวเดียวนะครับไปเด่นไปลอยได้เลยนะครับเป็นเลขอะไรนะครับ เป็นเลขอะไรนะครับก็คือตัวเดียวมาตัวเดียวนะครับหลักหน่วยนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลนะครับสามตัวอ่าขออภัยสองตัวล่างรัฐบาลนะครับก็คืออ่า สามารถ สอบถามนะครับข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับอยากเรียนรู้ที่มาตำแหน่งเลขลับนะครับหลักหน่วยนะครับ ทักไลน์ได้เลย ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด สาม สอง หนึ่ง สอง หก แปด หนึ่ง เก้า นะครับ ศูนย์ แปด สาม สอง หนึ่ง สอง หก แปด หนึ่ง เก้า นะครับ แอดไลน์ได้เลยนะครับหรือว่าโทรโดยตรงเบอร์นี้แหละ ศูนย์ แปด สาม สอง หนึ่ง สอง หก แปด หนึ่ง เก้า ยินดีส่งข้อมูลให้กับทุกท่านเลยนะครับที่ทักเข้ามานะครับ ทักเข้ามาได้เลยนะครับอันนี้เป็นข้อมูลสองตัวล่างรัฐบาลนะครับ ก็อันนี้เป็นแนวทางนะครับสำหรับคนที่ว่าชอบคิดชอบคำนวณลองพิจารณาดูนะครับเล่นยังมีหลักการทุกหลักทุกตำแหน่งมีที่มาแน่นอนนะครับดีกว่าเราไปสุ่มเล่นนะครับบางคนเล่นเป็นหางว่าวยังผิดเลยนะครับและก็ทางนี้ทางนั้นที่ผมนำเสนอตรงนี้นะครับก็คือเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับก็คือซื้อลอตเตอรี่ช่วยรัฐบาลกันนะครับก็คือไม่แนะนำนะครับไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในทางที่ผิดกฎหมายนะครับก็คือซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางนะครับผมใช้หลักสถิติมาคำนวณนะครับไม่มีใครรู้ล่วงหน้าได้ว่าหวยออกอะไรนะครับมีถูกมีผิดนะครับ มีถูกมีผิดนะครับก็คือเราใช้หลักสถิติมาคำนวณนะครับ ก็ให้มีความสุขกับการคำนวณแล้วก็ให้มีโชคมีลาภถูกรางวัลกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ